วิธีล้างเครื่องชง ทำความสะอาดถนอมเครื่อง ที่ร้านเฮียล้างทุกวัน คลิปนี้แชร์ให้เป็นไอเดีย เพราะว่าเครื่องชงที่สะอาดมีผลกับรสชาติและการสกัดป่ะ Let's go เริ่มทำกัน แก้วนี้เฮียสกัดกาแฟให้ดู เครื่องรุ่นนี้เฮียใช้มาเกือบปี ชงกาแฟมาน่าจะเกิน หมื่น แก้ว ตอนนั้นเฮีย F มา หมื่นสองพัน โคตรคุ้ม ถึงจะผ่านการใช้งานมาอย่างหนัก แต่ถ้าเราดูแลเครื่องอย่างดี ล้างหัวชงด้ามชงทุกวัน ช็อตกาแฟจะไหลนิ่ง การสกัดจะสม่ำเสมอ เพราะไม่มีเศษผงกาแฟไปติดที่หัวเครื่อง และหม้อต้มจะไม่มีตะกัน เครื่องจะทนไม่เสียเร็ว ส่งผลให้รสชาติที่ได้คมชัด ครีม่าเหลืองทองไม่เหม็นไหม้ หวานฉ่ำกลิ่นหอมฟุ้ง ชื่นใจ สเต็ปแรกเปลี่ยนถ้วยใส่ด้ามชงเป็นแบบตัน รุ่นนี้เป็นขนาด ห้าสิบแปด มิล อย่าซื้อผิดนะ ใส่ผงล้างเครื่อง หนึ่ง ช้อนชา จากนั้นใส่ด้ามเหมือนชงกาแฟปกติ กดสกัดตามปกติ ตรงนี้สำคัญให้สังเกตที่เกจแรงดัน จะวิ่งมาถึงสีแดงให้กดหยุดที่แรงดัน สิบสอง บาร์ ต้องระวังอย่าให้เกิน เครื่องจะเสียได้ ให้สังเกตน้ำยาจะย้อนกลับที่ถาดทิ้งน้ำ ถ้าเครื่องไหนสกปรกมาก น้ำจะออกมาเป็นสีดำเลย แนะนำให้กดซ้ำแบบเดิม ห้า รอบ ล้างซ้ำหลายๆครั้ง เครื่องจะได้สะอาดโดยแต่ละเครื่องจะมีวิธีล้างที่ไม่เหมือนกัน แนะนำให้อ่านที่คู่มือ อาจมีข้อควรระวังวิธีการใช้งานของแต่ละรุ่น หรือง่ายๆ ทักไปถามร้านที่ซื้อมานะครับจากนั้นกดน้ำร้อนล้างด้ามชงให้สะอาด ใส่ด้ามชงกลับและทำแบบเดิม ล้างน้ำเปล่าอีกรอบสังเกตนะครับจะมีฟองจากน้ำยาล้างเครื่องชง ถึงน้ำยาจะเป็นแบบฟู้ดเกรด แต่ก็ควรล้างออกให้สะอาดเฮียจะล้างซ้ำห้ารอบ หรือล้างจนฝาน้ำจะใส เป็นอันเสร็จกดน้ำร้อนเพื่อไล่น้ำอีกครั้ง เพื่อให้มั่นใจว่าหัวชงสะอาดไม่มีกลิ่นติดค้าง และเอาน้ำร้อนที่กดได้ไปล้างถ้วยชงต่อเติมผงล้างเครื่องประมาณ หนึ่ง ช้อนชา และเอาถ้วยใส่ด้ามชงไปแช่เพื่อเป็นการล้าง แนะนำให้ใช้เป็นน้ำร้อนจะสะอาดโดยง่าย ปกติเฮียจะแช่ประมาณ สิบ นาทีแล้วค่อยล้างออก ติ๊กตอก ติ๊กตอก สิบ นาทีผ่านไป ใช้น้ำสะอาดล้างด้ามชงอีกครั้ง โดยปกติเฮียจะขัดด้วยแปรงล้างขวดนมอีกรอบ อันนี้เป็นตัวอย่างร้านเฮียคาเฟ่สาขาชลบุรี จากเครื่องเล็กสู่เครื่องใหญ่ก็รักษาเหมือนกันเฮียจะไม่ได้ล้างเอง
ถึง
แต่ก็ต้อง train พนักงานให้สะอาด เพราะความสะอาดส่งผลต่อรสชาติกาแฟเป็นอย่างมากที่สำคัญถ้าเราขี้เกียจดูแลเครื่องไม่ดี
และ
เครื่องก็จะเสียเร็ว และทำให้เราเสียตังค์ซ่อมอีก